โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง OVERMIN นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็อยู่กันที่เกม Call of Duty นะครับ Warzone สองจุดศูนย์ นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำอาวุธที่โคตรแรง โคตรแรงที่สุดนะใน Warzone ก็คือมีดนะทุกคน คือมีดนะครับ นี่เลยเราเรากดโชว์ยังไงเนี่ยนี่ อันแน่ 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 บอกเลยว่าโคตรแรงจัดๆก่อนที่จะไปดูกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเกม Call of Duty ที่ผมชอบนะครับผม ถ้ากดแล้วก็เดี๋ยวไปดูgameplay ที่ผมเล่นเลยนะครับผม Let's go เสียงเกมอาจจะดังกว่าเสียงผมพูดนะทุกคน มาแล้วครับผมมีด นี่แหละที่ผมเรียกว่ามัน โอ พี สุดๆ คือมีดตรงนี้ไงครับ สีขาว ไป นี่ไงหนึ่งตัว หนึ่งตัวแล้วตาย ระเบิดไปก่อน น้องลองวิถี ฟันนี่ไง ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกลเพื่อ พี่เอง พี่เอง อือ นี่ไง นี่ไง พี่มัน โอ พี ครับน้อง เพราะว่าพี่มัน โอ พี เพราะว่าพี่มัน โอ พี ฟัน ฟัน เพราะว่าพี่มัน โอ พี เออ เออ มาเปิดผมมาแล้ว บอกเลยว่าผมจะสุดยอด กระมังถังแมว เอือ ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ โอ้โห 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 ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ นี่ไง ไม่ไง เราจะได้ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บทีละตัว ค่อยๆเก็บทีละตัว เราจะค่อยๆเก็บทีละตัว เล่นแบบเก็บทีละตัว เก็บทีละตัว พอดีพี่เก็บทีละตัวน้อง หลบ หนึ่ง สอง สาม ไป เออ รู้ รู้น้อง พี่รู้ว่าน้องอยู่นี่ โอ้ ไม่สไลด์เลย นี่ไงจะเล่นหรอเพื่อนมีดมีคนเดียวพอ นี่ไงโดนใส่ มีดมันมีได้คนเดียวมีดมันมีได้คนเดียวน้องมาป่าพอดีเลยจุดฟัดจะเท่อะ ทำอะไร จิ้มตูด เฮ้ยนี่ไง พอดีพี่มาแล้วน้อง พอดีพี่มาเอือ นี่ นี่ นี่แน่ มาตัวสองตัวครั้งละตัวสองตัวอาคิมโบเหรอเจอหน่อยเป็นไงอาคิมโบเจอมีดคือ แทงแทงแทงพอดีพี่มัน โอ พี น้องพอดีพี่มัน โอ พี จนแฟดไป ไม่โดน ไม่โดนไม่เป็นไร นี่ไง พอดีพี่มันก็ โอ พี น้องแค่นั้นแหละ โหยเราก็นึกว่าเราได้ไม่ใช่หรอ โอ้โหผมฆ่าไปเยอะกว่าเพื่อนครับสามสิบแปดตัว โอ้โหเยอะจัดนะน่ะ damage score อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ เยอะกว่าเพื่อนน่ะดูดิ นี่มัน โอ พี จัดมีดผมคือสุดยอด <laughs> โอ้โห รัวๆรัวๆเลยฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครนะครับอยากให้ผมเอาปืนอะไรลงไปเล่นในมัลติหรือว่าอยากให้ผมแต่งปืนตามตัวละครตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ